สวัสดีครับท่านผู้ชม การเยือนสหรัฐอเมริกาของเบนจามิน เนทันยาฮู ซึ่งเป็นผู้นำต่างประเทศคนแรกที่ทรัมป์เชิญมาเยือนสหรัฐอเมริกาเป็นชาติแรก หลังจากเขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสมัยที่ 2 โดยหัวข้อหลักๆในการพบกันของทั้งสองคงหนีไม่พ้น นโยบายกลาโหมต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่จะช่วยเหลืออิสราเอลด้านอาวุธ และการกดดันศัตรูของอิสราเอลทางเศรษฐกิจควบคู่กันไป นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลจะมอบของขวัญพิเศษให้แก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขณะเยือนทำเนียบขาว โดยผู้นำอิสราเอลมอบเพจเจอร์ทองคำให้แก่ทรัมป์ตามรายงานที่เผยแพร่ออกมา ของขวัญดังกล่าวมีไว้ เพื่อรำลึกถึงยุทธวิธีของอิสราเอลที่กำหนดเป้าหมายไปที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์โดยใช้เพจเจอร์ระเบิดและวิทยุสื่อสารหลายพันเครื่อง สำนักงานนายกรัฐมนตรียอมรับว่าเบนจามิน เนทันยาฮูได้มอบเพจเจอร์ทองคำเป็นของขวัญแก่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาในระหว่างการประชุมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ของขวัญดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ถึงการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีที่นำไปสู่จุดเปลี่ยนในสงคราม และเป็นจุดเริ่มต้นในการทำลายเจตนารมณ์ขององค์กรก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์ปฏิบัติการครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจทางเทคโนโลยี และความฉลาดหลักแหลมของอิสราเอลต่อศัตรู ซึ่งแน่นอนครับว่าทรัมป์คงชอบของขวัญดังกล่าวเช่นกัน โดยหลังจากทั้งสองพบกัน ได้มีปฏิกิริยาจากสหรัฐอเมริกาตอบสนองทันทีครับ ทั้งการกดดันอิหร่าน และบรรดาริ้วล้อของอิหร่านโดยมาตรการต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือในการขายอาวุธล็อตใหญ่ นั่นก็คือการปลดล็อกขายอาวุธแบบมาร์ค 84 ขนาด 2,000 ปอนด์ 1,800 ลูก และปลดล็อกขายระเบิดมาร์ค 83 อีก 1,000 ลูก รวมถึงมาร์ค 82 อีก 500 ลูก เรียกว่าทรัมป์ทำตรงกันข้ามกับโจไบเดนที่เขาเคยระงับการขายอาวุธให้กับอิสราเอลล่าสุดครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ได้แจ้งอย่างเป็นทางการต่อรัฐสภาว่า กระทรวงมีแผนจะขายอาวุธมูลค่ารวมกว่า 7,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับอิสราเอลรวมถึงระเบิด และขีปนาวุธนับพันลูก เพียงไม่กี่วันหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู ตามข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศ มีการส่งการขายแยกกัน2ครั้ง ไปยังรัฐสภาเพื่ออนุมัติ ครั้งที่ 1 เป็นการขายอาวุธชุดนำวิถี และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอื่นๆมูลค่า 6.75 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะมีระเบิดขนาดศูนย์กลางเล็กหรือ GBU 39 Small Diameter Bomb 166 ลูก ระเบิดขนาด 500 ปอนด์อีก 2,800 ลูก ชุดนำวิถี ฟิวส์และส่วนประกอบอื่นๆ และอุปกรณ์สนับสนุนอีกหลายพันชุด การส่งมอบดังกล่าวจะเริ่มขึ้นในปีนี้ ส่วนการขายชุดที่ 2 ได้แก่ขีปนาวุธเฮลไฟร์จำนวน 3,000 ลูก และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง โดยมีมูลค่าประมาณ 660 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าจะเริ่มส่งมอบขีปนาวุธได้ปี พ.ศ. 2571 สำนักงานความร่วมมือด้านความปลอดภัยกลาโหมสหรัฐกล่าวในแถลงการณ์ครับว่า ข้อเสนอขายระเบิดดังกล่าว จะช่วยเพิ่มความสามารถของอิสราเอลในการรับมือกับภัยคุกคามในปัจจุบันและในอนาคต เสริมสร้างการป้องกันประเทศ และทำหน้าที่เป็นปราการต่อต้านภัยคุกคามในภูมิภาค อย่างไรก็ตามก็มีเสียงคัดค้าน โดยนายเกรกอรี มิก ผู้แทนราษฎรสมาชิกพรรคเดโมแครตระดับสูงในคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่า การตัดสินใจครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการขาดความเคารพต่อรัฐสภา ในฐานะฝ่ายบริหารที่มีอำนาจเท่าเทียมกันในสหรัฐอเมริกา เราไม่มีกษัตริย์ เราเป็นประชาธิปไตยที่หยั่งรากลึกในรัฐธรรมนูญ ปกครองโดยกฎหมาย ซึ่งทรัมป์ดูเหมือนจะไม่สนใจคำท้าทายดังกล่าวนัก เขายังส่งทูตตัวแทนไปยังเลบานอนเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ นั่นก็คือมอร์แกน ออทากัส รองผู้แทนพิเศษของสหรัฐอเมริกาประจำตะวันออกกลาง ได้เข้าพบกับประธานาธิบดีโจเซฟ อูน เพื่อขู่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอน โดยเธอกล่าวว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์จะไม่มีบทบาททั้งในรัฐสภา และไม่มีศักยภาพทางทหารที่จะลุกขึ้นมาต่อกรกับอิสราเอลได้ ซึ่งระหว่างที่ขบวนรถของเธอกำลังเคลื่อนตัวออกจากสนามบินนานาชาติในกรุงเบรุต ได้มีผู้คนออกมาชุมนุมประท้วง โดยการโบกธงกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ขวางขบวนรถของเธอ ซึ่งนั่นบ่งบอกถึงอิทธิพลของกลุ่มดังกล่าวที่ยังมีอยู่ ด้านกองกำลัง IDF ก็รับลูกการมาเยือนของทูตสหรัฐอเมริกาทันทีครับ โดยในวันเดียวกันกองกำลัง IDF กล่าวว่า ผู้บัญชาการภาคสนามของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ถูกสังหารในเลบานอนตอนใต้ ซึ่งเขาพยายามจะประกอบระเบิด แต่เกิดผิดพลาด ระเบิดใส่ตัวเองตาย พันเอกอวิชัย อัตราลี โฆษกภาษาอาหรับของกองกำลังป้องกันอิสราเอลกล่าวในโพสต์ X ว่า การระเบิดดังกล่าวได้สังหารผู้บัญชาการกลุ่มเฮซบอลเลาะห์อับบาส ไฮดา พร้อมด้วยครอบครัวของเขาในพื้นที่เมืองไทร์ กองกำลัง IDF ยังระบุครับว่า พวกเขาได้ทำการโจมตีทางอากาศ 2 ครั้ง ในคืนของวันที่ 6 ต่อเนื่องถึงเช้าของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ในพื้นที่นาบาดีเย และหุบเขาเบกา พื้นที่ทั้งนาบาดีเจ และหุบเขาเบกาอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำลิตานี ซึ่งเป็นข้อตกลงกันว่า กลุ่มเฮซบอลเลาะห์จะถอนกำลังไปอยู่บริเวณทางตอนเหนือของแม่น้ำดังกล่าว ดังนั้น การโจมตีของกองกำลัง IDF ในครั้งนี้ จึงเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์อย่างชัดเจนครับว่า พวกเขามีความเหนือกว่าทางทหาร แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ควบคุมก็ตามครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ